โยโยโย โยโยโย โอ้ย โยโยโย โยโยโย โอ้ย มองมองหา ขวัญตาเจ้าอยู่ที่ใด สวัสดีครับทุกท่านครับผม สวัสดีครับทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมครับ วันนี้เราไปดูฝายตงหน้าบ้านเนาะ ตงหน้าบ้าน ครับ มาครับ มาดูกันครับ ฝายตงหน้าบ้านครับ มันเป็นฝายที่ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันครับ ในบรรดาฝายทั้งหมด อันนั้นที่เปิดประตูระบายน้ำเข้าล่องเหมืองครับ ครับ นี่คือทางเดินครับ ทางเดินผ่านไปตรงข้ามครับ นั่นเขาเรียกว่าประตูระบายน้ำ มันมีตี้หมุนนะครับ มีตี้หมุน รับรองว่างานเนี่ยมีหมุนแน่นอนครับ นี่คือแม่น้ำครับ หรือว่าสายน้ำ เอาครับ มาทำไปเลยครับ เอาครับ เฮาฮู้ทันทีว่ามันมีตี้นั่งครับ นี่ครับ เอาครับ มีตี้นั่ง เฮาก็นั่งครับ โอเคครับ เอ้า เฮาลุกจากตี้นั่งละ เฮาฮู้ว่าเฮาลุกแล้วครับ จากตี้นั่งละ แล้วเฮาก็เจอบางสิ่งบางอย่างตรงกลางนะครับ เขาเรียกว่า รับรองมีหมุนแน่นอนครับ นี่คือแม่น้ำครับ เขาจะฮู้ว่าแม่น้ำมันลึกบ่ลึกครับ มันลึกครับ เพราะมีน้ำครับ ถ้ามันบ่มีน้ำ มันก็บ่ลึกครับ น้ำจั้นไหนครับ คุณคิดว่าน้ำจั้นไหน ตี้มันพัดแล้วบ่แรง บางคนก็บอกว่าจั้นบนน้ำ จั้นผิวน้ำเนาะ บางคนก็บอกว่าจั้นก๋างน้ำ บางคนว่าจั้นใต้น้ำพัดบ่แรง ผมว่าจั้นมีน้ำครับ มันพัดตึงบ่แรง ครับ มาดูหัวฝายเสร็จ มาดูหางฝายแล้วครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ อันนี้คือก้นผายนะ ผมว่านั่งอู้กั๋นเลยดีกว่า ง่ายๆ ก้า นั่งเลยบัดนะ คือฮู้มีตี้นั่ง อันนี้คือกลไกของมันนะ กลไกตี้ว่าเปิดประตูระบายน้ำ บางคนก็บ่เกยหันนะครับเนี่ย บางคนเกยหันมาแล้ว เพราะมันเป๋นเหล็ก อ้าว สวัสดีครับ วันนี้ลูกพี่ใหญ่ก็มาครับ ลูกพี่ใหญ่แห่งสื่อสารมวลชนแม่นนะครับ ทางพงษ์ไพศาล หรือว่าพงษ์หรรษาครับ แม่นก่อวะ ถ้าลูกพี่แม่นก็เบิกตังค์ครับ ทางพงษ์ไพศาลนี่เป๋นลูกพี่ใหญ่แห่งสื่อสารมวลชนภาคเหนือครับ แกเป๋นตำรวจ รับราชการอยู่ภาค 5 เป๋นลูกพี่ใหญ่สื่อสารมวลชน แม่ของแกคือหม่อมราชวงศ์กอบแก้ว ปี้สาวของภูมิพลอดุลยเดช ราชเจ้า เจ้าอยู่หัว แกมีห้างอยู่ตี้เซ็นทรัล กาดสวนแก้วเจียงใหม่ ห้างของแกจะมีประมาณสี่จั๊นหรือห้าจั๊นเนี่ย จั๊นแรกนี่จะเป๋นจั๊นตี้ขายกับข้าว จั๊นสองเนี่ยเป๋นจั๊นขายมือถือและเสื้อผ้าต่างๆ นานา จั๊นตี้สามเวลาเฮาขึ้นไปปุ๊บ เฮาจะฮู้ทันทีว่ามีเลข 3 แน่นอน จั๊นตี้สี่ เฮาขึ้นไปปุ๊บ เฮาจะฮู้เหมือนกั๋นว่าเลข 4 น่ะ มันต้องมี เฮาขึ้นไปจั๊นห้าเสร็จปุ๊บ เฮาจะฮู้ทันทีเลยว่าเฮาตกตึกต๋ายครับ เพราะจั๊นห้ามันบ่มีครับ แกมีกาดสวนแก้ว ถ้าแกมาก็เบิกตังค์ทันทีครับ แกคือผู้ยิ่งใหญ่แห่งสื่อสารมวลชนภาคเหนือครับ ดาวต้านนี่เต็มบ่าแล้ว ดาวต้านนักบ่นักครับ อยากฮู้ครับ ดาวผู้พันนี่บ่นักผมว่า ดาวนายพลผมก็บ่นักนะ ดาวจอมพลก็บ่นักครับ ดาวตี้นักสุดคือ ดาวเครื่องบิน 20 ลำครับ รับรองคุณจะนักอกนักใจ๋เหลือเกินครับ อ้าว มีก๋านโต้คารมเกิดขึ้นแล้วนะครับ มา ดาวอย่างน้อยสุด ดาว เอา คุณว่าครับ ดาวอย่างครับ ผมมีแน่นอนครับ ดาวน้อยนะครับ ดาวรถเขียงผิดครับ ดาวมือถือก็ผิดครับ ดาวทีวีผิดครับ ดาวเสื้อก็ผิดครับ ดาวแล้วซื้อสดครับ ง่ายๆ ครับ ให้ผมถ่ายคลิปให้ดูประมาณ 7-8 นาทีแล้วนะ เพราะผมก๋านงานผมนักครับ ช่วงนี้ครับ แล้วก็เจ็บตี๋นนะครับ ตี๋นก็บ่หายนะครับ เป๋นเดือนแล้วครับ วันนี้สิ้นเดือนพอดีนะ นี่คือก้นผายครับ ปอแล้วครับ บ่ตอบคำถามคุณแล้วครับ ครับ มาดูกันครับ มาดูนะ มาดูหน้าฝายครับ นี่คือธรรมชาติล้วนๆ ครับ แล้วพอก็เดินจากอีกข้างไปอีกข้างครับ จะฮู้ว่ามีก๋านเดินแน่นอนครับ งานนี้ครับ นี่คือทุ่งนาอีกด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งครับ ของฝายครับ โยโยโย โยโยโย โอ้ยโอ้ย โยโยโย โยโยโย โอ้โอ้ย นะ มีฝูงควายนะครับ เพลงนี้เป๋นเพลงของปู่จ๋านะครับ ปู่จ๋าร้องไม้ครับ โฆษณาแล้วก็กรุณากับลาบหนึ่งจานเหมือนเดิมนะครับ คุณปู่จ๋าครับ โยโยโย โยโยโย โอ้ย โยโยโย โยโยโย โอ้ย มองมองหาขวัญตาจะอยู่ตี้ใด เอา มีขนุนครับ เอาขนุนให้แก๋งลำอะ เอา มีขนุนนะครับ บึดเอาขนุนไปแก๋งครับ ขนุนก็เยอะเหมือนกันครับ แก่นไหนสีท่าจะลำครับ แก่นตี้มีจิ๊นแน่นอนครับ รับรองลำครับ แต่นี่ต้นขนุนครับ ก้นผายครับ ก้นผายขนุนออกแล้วเนอะ อันนี้เรียกว่าควายครับ ทุกคนจะบ่เห็นควายนานครับ เพราะครับ เพราะเขาบ่ค่อยสนใจครับ ควายครับ อันนี้คือรอบบริเวณของฝายครับ ก็จะเป๋นทุ่งหญ้า และต้นไม้ แล้วก็ภูเขาครับ ความสวยงามของกล้องผมนี่มัน เขาว่ากล้องธรรมชาตินะครับ กล้องธรรมดาครับ ผมบ่ใจ้กล้องอีแบบ กล้องอีแบบมันเห็นยอดหญ้าครับ กล้องนี่จะเห็นยอดหญ้านะ หญ้าชัดเจนครับ กล้องนี่ครับ ถ้าถ่ายวิวธรรมชาตินี่มันจะได้ชัดเจนมาก นี่คือบริเวณตี้เฮาเดินข้างฝายเนี่ยครับ ฝายจะอยู่ตรงนี้ แล้วเฮาจะเดินเลาะข้างนี้ ถามว่าน้ำนี่ครับ น้ำนี่กะ ท่าหยัง ท่าหยังไปไวตี้สุด ว่ายน้ำท่าหยังไปไวตี้สุด ท่าฟรีสไตล์ ผิดครับ ท่าผีเสื้อสมุทร ท่าสุดสาคร ท่ามังกร ท่าพระอภัยมณี ท่าหัวล้านว่ายน้ำ หัวล้านมันบ่ได้พกหวี หัวล้านมันบ่ได้พกหวี มันพกแต่ด้ามดาบ คิดเอาเองนะครับเนาะ ว่าหัวล้านเขาพกหยังครับเนาะ ผมบอกทันทีเลยว่า ถ้าจะเหนื่อยครับ ไปไวตี้สุดครับ หรือว่าถ้าจะอิดครับ 3 เมตรเนี่ย ผมว่ารับรองนะครับว่าคุณอิดแน่นอนครับ คุณจะไปไวกว่าท่าอื่นครับ คนรับชมก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับเนาะ ก็อยากดูธรรมชาติครับ ติดตามผลงานนะครับ ช่วยแชร์ด้วยนะครับเนอะ ช่วยแชร์ด้วยครับ อันนี้บริเวณรอบข้างๆ เนอะ จากหน้าฝายมาถึง ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวหัวเฮามีเดินแหงอันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะปิดวิวตี้บนเจ้ากอบนนั่นนะ เจ้ากอบนน่ะ มาดูธรรมชาติกลางทุ่ง นี่คือต้นกล้วยครับ ต้นกล้วยกลางทุ่ง ผมจะเดินเร็วนะครับ เพราะว่าภาพนี่อาจจะบ่เห็นใบไม้ เห็นอย่างชัดเจนครับ เวลาผมส่ายกล้องครับ มันจะส่ายไปทางซ้ายขวา ซ้ายขวา เดินหน้าเดินหลังด้วยนะครับ มันถึงว่ามีการโยก น้ำนี่มีกี่ชนิดครับ ผมตอบง่ายๆ ครับ มีสองชนิดครับ น้ำครับ กิ๋นได้กับกิ๋นบ่ได้ครับ ง่ายๆ ครับ น้ำมีสองชนิดนะครับ นี่ครับ น้ำนี่ครับ มันกิ๋นได้ครับ กิ๋นบ่ได้ครับ ดูกั๋นไปเรื่อยๆ ครับเนาะ เดี๋ยวผมจะปิดคลิปตี้บนจุโก้นะครับ ถ่ายจากด้านหลังไปถึงด้านหน้าครับเนาะ จะได้มีถึงกันและกัน คลิปหน้าขอหยังครับ ขอจีบสาวปะ คลิปหน้าขอจีบสาวเอง กำอู้จีบสาว อ๋อ ผมมีเมียแต่เนี่ยกะ ไม่จีบสาวจะได้ ได้ครับ คลิปหน้าขอจีบสาวนะครับเนาะ คลิปหน้าใผติดตามผลงานก็ เดี๋ยวผมจะมาบอกกำจีบสาวทั้งหลายแหล่หื้อกั๋นครับเนาะ ปะ หนักอกหนักใจ๋เหลือเกิน แต่มันหนักอกหนักใจ๋สำหรับผมครับ เพราะผมมีทีเด็ดแน่นอนครับ คลิปหน้านี่ เขาบอกว่า ขอคลิปนะครับ ขอคลิปจีบสาวว่ะ กำอู้จีบสาว ได้ครับ ได้แน่นอน วันไหนบ่ฮู้นะครับ เพราะผมค่อยว่าง เวลาผมค่อยว่าง ส่วนนี้ผมว่างได้นะครับ ผมบอกแล้วผมว่าง งานผมหนักครับ สปะ เข้ามานี่ครับ ผมจะปิดคลิปตรงนี้ครับเนาะ เฮาได้ดูธรรมชาติแบบหญ้าเขียวชอุ่มด้วยกั๋นนี่ นะครับ มันจะเป๋นเส้นนี้ครับ ฝั่งโน้นก็คือธรรมชาติล้วนๆ ครับ ตี้เป๋นเส้นเป๋นเส้นลงมานั่น คือแสงแดดส่องลงมาครับ เป๋นเส้นนะครับ แนวนี้ งามครับ งามครับ ป่านี่งาม นี่ครับ ผมปิดคลิปแต่ตรงนี้ครับเนอะ จะได้ก็ช่วยแชร์กั๋นนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับตี้เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณสื่อสารมวลชนภาคเหนือ สื่อสารมวลชนภาคอีสาน สื่อสารมวลชนภาคใต้ สื่อสารมวลชนภาคกลาง ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามชมครับ ขอบคุณมากครับผม